ข่าวนี้เราขอติดรถนายว่านไประยองฮิด้วยคนนะคะ กับการตามติดทุกเบื้องหลังการถ่ายทำ MV คาราโอเกะของว่านธนกฤตจากอัลบั้มว่าน Soloist Plan B เรียกว่างานนี้ตามกันเต็มๆสองวันรวดเลยทีเดียว
เดินยิ้มไป ยิ้มมา ช้าๆ
ตัดภาพมาที่ในว่านกันต่อ เห็นแต่งองค์ทรงเครื่องหล่อเหลากันเป็นหมู่คณะแบบเนี้ย อยากรู้ไหมล่ะว่าเขาถ่ายคาราโอเกะเพลงอะไรกัน ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปไทยมุงกันเลยค่ะ
ไปเดิมที่ฉันเคยอยู่ อาจจะเธอ
ที่แท้ก็เพลงโลกใบที่ขาดเธอนั่นเอง ซึ่งเพลงนี้ก็มีดีเจชาวชาวมาช่วย featuring ให้ ส่วนบรรยากาศก็ชิลๆสบายๆชายทะเลเข้ากับเพลงมากๆ มาดูเพลงที่ สอง สาม สี่ กันต่อว่าจะเป็นเพลงอะไรบ้าง งั้นไปดูกันต่อเลยค่ะ
ตราบใดที่ฉัน ยังหายใจ อยู่คนเดียวเป็นปีๆยังไม่มีอะไรดีทุกคนมองเลยผ่านไป อาจารย์ครับผมอยากปรึกษาปัญหาหัวใจไม่หล่อไม่รวยปากหมาเกินใคร ขยับเข้ามาตรงกลางจะดีกว่าไหม ไม่ต้องไปปรับอะไรให้มันยากไป สองเข้ามาตรงกลางให้รักพบกันตรงกลางไม่ต้องมากไป
ดูไปดูมาเกือบครึ่งอัลบั้มแล้ว หลายคนก็เกิดอาการสงสัยว่า แล้วเพลงโปสการ์ดที่สาวมิ้นมาช่วย featuring ให้จะมีสาวมิ้นมาร่วมเฟรมด้วยหรือเปล่า ตอบไม่ยากค่ะงานนี้ เพราะสาวมิ้นมาช่วยแน่นอน ไหนๆก็มาช่วยร้องแล้วก็มาช่วยเล่นคาราโอเกะให้อีกสักหน่อยจะเป็นไรไป เอาเป็นว่าไปปูเสื่อรอที่ชายทะเล ดูหนุ่มว่านกับสาวมิ้นเขาเล่นคาราโอเกะเพลินๆตากับเพลงโปสการ์ดกันดีกว่า
รอไม่ไหว ไม่นานก็เจอเพียงแต่ตอนนี้ไม่มีเธออยู่ไกล แค่ไหน
ยังไงก็ขอฝากกันไว้ด้วยกับคาราโอเกะอัลบั้มว่าน Soloist Plan B ของว่านธนกฤตนายว่านเขาเต็มที่และตั้งใจทำมาฝากให้แฟนๆกันเลยทีเดียว ก็เร็วๆนี้แน่นอนไม่นานเกินรอจ้า แต่ตอนนี้กลับไปที่โจและบลูน่าก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอเจ๊อีกทีค่ะ
เดิมยังคิดถึงเธออยู่